ครับ สวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ นี่ผมก็มาถ่ายพ่อพันธุ์ครับ โอเคสามหนึ่งครับยางใหญ่ยางหนาครับ ถ้าผสมกัน ใส่รถนี่เป็นพันเลยครับ โอ้งามครับ ใหญ่ครับ สร้างได้ล่ะเอไปไสบักเอ
ยังว่ามันไปทำงานมั้ง
เจ้ ปัด
เดี๋ยวเราไปว่างนึงนี่ล่ะ
โอ้ครับครับ
ไปเขาไปทำงานแล้ว
ได้ออกไปผสมดีป่ะ
ฮะ
ได้ไปผสมดีป่ะมีคนโทรหาดีป่ะ
เอาไปคุมมือ
ก็ไปเรื่อยๆอยังป่ะครับ
เออ
โอ้
ไปมือละสองเตียก็ไป สามเตียก็ไปเตีย
ผมว่าผ่านมาดูอยู่จอดเบิ่งกันนะดอก โอ้ หนาใหญ่ดีเนาะ
เอา
โอ้
ว่าเต้าไป ใส่ปั๊บหลด
เจ้
กูนี่
ขอแต่ว่าได้ขึ้นแม่นบ่
เออ
โอ้โหแสดงแน่นอนอยู่
บางนี่บางนี่มือดีลงไปว่าแม่
งามงาม
คุ้มเอาจนได้เลย
เออ ขอแต่ว่าได้ขุมได้ขึ้นได้กอดมันบ่พอมีร่องเพื่อจบ
แม่นเขาจะได้ก่อนบ่ว่างเลย
ครับ นี่แหละครับ
บางนั่นนี่ก็ดินบ่เอา
โอ้ตัวนั้นนะ
ว่า
โอ
ถ้าดิ้นให้นี่เอาไว้หมด
ดีเลย เนี่ยครับพ่อพันธุ์ประจำตำบลประจำหมู่บ้าน
จะกี่เอาไว้ตัวเดียวมันสิ
ครับ <coughs> ครับสวัสดีครับ แฟนครับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนครับ กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งเอาน้ำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรัสพิมานจังหวัดเลยครับ ตอนนี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ ครับผม ครับ เปิดราคาครับลดกระนำเลยนะครับ ฝนตกเบิดขึ้นครับพี่น้อง นี่ก็มืดตึบเลย มีน้ำมาอีกอยู่ครับ เอา แม่ลูกแม่ท้องหกเดือนครับซื้อสองได้สามครับเปิดราคาลดราคาลงมาให้อีกครับพี่น้อง สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับส่งให้พี่ทั่วอีสานนะครับ แม่ความสูงร้อยสามสิบสองบวกลบครับเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ว่าลูกสองครับลูกสามต่อไปครับ นี่ครับ ใส่เครื่องดำเครื่องโบดครับ โอ้ดีครับจับได้ใบได้นาเลี้ยงพี่น้อง จับได้ใบได้หัวหู ครับ ท้องหกเดือนครับประกันท้องตรวจท้องแอนตาซาวเรียบร้อยอยู่ต้องลูกสาวครับ สาวกันหนาพึกครับแปดเดือนเก้าเดือนครับ เพิ่นก็ต้องมาหลายอยู่เรื่องคนละทีละทางครับถามแยก ซึ่งมันไกลมันแบบ มันยัง ไปเลยไปอุบลจังซี่มันก็ไปคนละทางนะก็เลย เที่ยก็ เห็นไปนำกันซะทั้งเที่ยก็เลยให้มันแล้วทีเดียวซะเพราะว่า เสียตัวสัตว์ หูดีครับ หูทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่ เอาไปเลี้ยงครับงัวหูของเสียครับเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ งัวดูกหมูงัวใจว่าเป็นครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันทกถอนแล้วครับรับประกันเดือนหนึ่ง หางก็ถือว่าลงมาเลยขอเขาอยู่ครับ หาเลี้ยงครับถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับ สองหมื่น ห้าพันห้าร้อยครับ ตรงเลยครับ ลูกก็จับได้ไว้เลยหูก็โบดด้วยกับหูหูดำเต็มใบเลยผม ครับว่ามันหูดำตั้งขอบเลยครับ เครื่องดำเครื่องบด มันคึมครับสีแสงอาจจะบ่ได้ปานใดนะครับ คึม เอ๊ะแม่ ครับนี่แม่ครับเบิ้งครับเบิ้งครับครับพี่น้องโอ้ยงัวงามคูครับพี่น้องว่าคุ้มดีครับ สี่สองได้สามไหมเป็นรุ่นเน่ทองออกพรรษาก็ได้อีกแล้วลูก ตุลาพฤศจิกาครับ หกเดือนแล้วครับทับพอพันบามันแดงน้ำบานเท่าได้ครับ โค้มโตเทละพันพันหาครับ นั่นแหละ บางคนก็ถามมาว่าใส่พอไรพอไรอยู่ผมก็บอกอยู่นี่แหละนี่คลิปไปเลยครับ พอพันน้ำบานครับที่ใส่รถไปหาทับบ่แม่นผสมเทียมครับบ่แม่นผสมหลอด โค้มโตโตจริงครับทับพอโตจริงนะครับ พอมันเรียบร้อย ครับ ไปผสมเทละพันพันหาแล้วแต่ไก่ไก่เขาใส่รถขึ้นรถไปหาทับน้ำบานครับ พอพันประจำหมู่บ้านครับงามครับ เดี๋ยวผมจะลงพอพันให้เบิ้งครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับงามๆครับ นั่นแหละ เบิ้งกระคักครับ ผมก็ว่ามันบ่อยคุ้มอยู่แล้ว นี่ หญ้าดีโพดเล่มปอดปอดมันมีหญ้ามันได้กันเลย ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับส่งให้พี่โดยสารครับกติบ่โดนกติบ่ท้ายโดนหรอกครับมันฝนลิ้นอยู่ฝนหย่อยอยู่ นี่ขึ้นน้ำมาเอกละมื้อนี้เบิดมือละ เอาครับนี่แหละครับเจ้าจ้อ ก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ